สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้เจ๊ตู่จะพามารีวิวร้านอาหารที่ร้านยาดาไทย Trinity Beach เมืองแคนรัฐควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลียนะจ๊ะ เมนูแรกมียำปูนิ่ม อร่อยอร่อย แล้วก็มีแกงเผ็ดเป็ดย่าง ที่เป็นซี่โครงหมูผัดพริกไทยดำ แล้วก็เมนูสุดท้าย เป็นผัดผักบุ้งหมูกรอบ เรามากินด้วยกันเลยนะจ๊ะ
อืม
เอากินแล้วลูก
ค่ะ
แป๊บนึงแม่ขอลงรูปก่อน
กินยำปูนิ่มก่อนเลยนะยำปูนิ่มนี้เขามีเขาใส่แอปเปิลเขียว เพราะว่า มันเป็นผลไม้มีทุกฤดู
อืม
ถ้าจะรอมะม่วงคงไม่มีแล้ว อืม
เป็นไงคะแซ่บไหมเนี่ย
รสชาติแซ่บ ออกเผ็ดนิดนึง นี่เป็นซี่โครงหมูกรอบผัดพริกไทยดำจ้า อร่อยอร่อยไหนดูสิ อร่อยไหมชิมดูก่อน
อืมดี
ซี่โครงหมูนิ่มมากเลยอะรสชาติกำลังพอดี ไม่เค็มเกินไป
อืมดีอ่ะ
นี่เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างจ้า
อืม
แต่ขอบอกอย่างหนึ่งนะ แกงนี้ไม่น่าใส่บรอกโคลี่มาเลยอ่ะ ไม่เข้ากันเลย รสชาติโอเค
อืม อืมหมูกรอบ
ผัดผักบุ้งหมูกรอบจ้า ก่อนอื่นนะจะเขาให้ฟังนะ สำหรับแอดมิน จะเรียกเจ๊ เรียกป้า หรือว่าเรียกคุณแม่ก็แล้วแต่นะจ๊ะ ตามใจชอบ เพราะสมัยก่อนที่ทำงานที่ซิดนีย์ส่วนมาก เด็กที่ทำงานด้วยจะจะชอบเรียกแม่มากกว่า
เรียกแม่
จะเรียกเจ๊เรียกป้าก็แล้วแต่นะจ๊ะ ตามสะดวกเลยจ้า เอาให้สบายสบายใจ
เรียกแม่ค่ะ
เรียกแม่ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักพักฟื้น หายจากโควิด กินเที่ยวให้หนำก่อนให้หนำใจ เดี๋ยวต้องกลับไปทำงานวันอังคารแล้ว พอคลิปวันอังคารต่อไปนี้ จะเริ่มเรื่องการทำงานในครัว และเก็บความรู้ในการทำอาหารนะจ๊ะ เราติดตามด้วย ก่อนจบคลิปนี้ ขอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า